เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าการเติมลมยางแข็งเกินไปหรืออ่อนเกินไปมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้าง มาติดตามชมกันครับ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วไงนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับข้อมูลตรงนี้นะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะเพื่อนๆอาจจะเป็นหนึ่งในที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผมนะครับยังไงผมก็รบกวนด้วยนะครับเรื่องที่จะมาคุยกันในวันนี้นะครับก็ผมเกริ่นไปแล้วล่ะตอนต้นคลิปเมื่อกี้นะถ้าเกิดเพื่อนๆได้เห็นกันก็คือว่าเราจะมาคุยเรื่องลมยางนะครับผมว่าถ้าเราเติมแข็งไป หรือเติมมากเกินไปจะมีข้อดีหรือข้อเสียอะไรบ้างหรือว่าถ้าเราเติมอ่อนเกินไป มันก็มีข้อดีข้อเสียอยู่เหมือนกันนะครับผม วันนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาเล่าสู่กันฟังจะมาไล่เลียงให้ฟังว่าการเติมลมยางแข็งเกินไปมันดียังไงหรือมันมีข้อเสียยังไงนะก็พูดไปแล้วนี่หว่าประมาณนี้นะโอเคจะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวมาติดตามชมกันครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับผมการเติมลมยางนะมันเป็นเรื่องเหมือนกับว่ามันก็เป็นปัญหาโลกแตกเหมือนกันนะเป็นที่ถกเถียงกันมากเลยว่า ถ้าเรา เติมมากไปเนี่ยมันจะมีผลอะไรไหม ดอกยางมันจะไม่เท่ากันแล้วงี้เราเติมแข็งไปจะเพื่ออะไรใช่ไหมครับผมหรือว่าถ้าเกิดเราเติมลมยางอ่อนเกินไปมันก็มีข้อดีข้อเสียแต่ละอย่าง แตกต่างกันไปนะครับผมก็เดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟังนะว่ามันจะมีส่งผลเสียอะไรยังไงกันบ้างนะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับการเติมลมยางนะถ้าตามคู่มือประจำรถนะครับที่กำหนดเอาไว้ก็อย่างรถเล็กเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะเติมอยู่ที่ประมาณ 25-30 ปอนด์นะครับ ส่วนรถขนาดกลางหรือรถขนาดใหญ่นะครับผมก็เติมอยู่ที่ประมาณ 30-35 ปอนด์นะ ส่วนรถ กระบะนะครับผมที่ขนของเยอะๆอะไรประมาณนี้ก็ไม่ควรเติมเกิน 65 ปอนด์นะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติเรามีการเดินทางไกลใช่ไหมครับผมเราอาจจะเติมมากกว่า ตามคู่มือประจำรถที่บอกไว้เกินไปสัก 3-5 ปอนด์ได้นะ บางทีนะครับผมเพื่อนๆอาจจะ ไม่ได้เปิดดูคู่มือประจำรถที่ตัวรถของเราเองเนี่ยก็จะมีบอกเหมือนกันนะครับว่า เราควรเติมลมยางเท่าไหร่อะไรยังไง เมื่อกี้ผมก็ลืมพูดไปนะว่าลมยางที่ผมบอกไปว่าคนตัวเท่านั้นเท่านี้เนี่ยมันเหมาะสำหรับรถ ที่เป็นแม็กเขาเรียกว่าเป็นล้อขนาดเท่าเดิมนะครับที่ติดจากโรงงานนะเรายังไม่ได้พูดถึงรถที่ว่าโอเคไปเปลี่ยน ล้อแม็กมาใหม่ใช่ไหมครับผมเปลี่ยนยางขนาดให้มันไซส์ใหญ่ขึ้นหรืออะไรเงี้ยประมาณนั้นเพราะว่าอันนั้นมันจะเป็นเรื่องที่แบบ ก็มันจะรายละเอียดค่อนข้างจะลึกหน่อยนะครับผมโอเคเราพูดแต่เรื่องของลมยางสำหรับ รถที่ใส่ล้อ standard แล้วกันนะครับผม อย่างที่ผมบอกไปนะว่ารถ ของเพื่อนๆนะครับแต่ละท่านนะ ก็ตรงให้มาสังเกตที่ด้านคนขับนะครับผมมันจะมีเหมือนเป็นสติ๊กเกอร์ นี่บอกนะครับผมบอกเรื่องของสเปคการเติมลมยางนะโดยเพื่อนๆนะครับผมก็สามารถมาดูขนาดลมยางนะครับผมได้ที่ข้างประตูคนขับนะอย่างนิสสันมัชอเมร่าเนี่ยโอเคอย่างอันนี้เขาก็ระบุว่ามันจะมีล้อขนาด14นิ้วกับ15นิ้วใช่ไหมครับมีแบ่งเป็นด้านหน้าด้านหลังนะ มีหลายภาษามากเลย ก็ยกตัวอย่างด้านหน้านะครับถ้าเป็นล้อขนาด185 65 R15 นะโดยปกติเนี่ยก็เติมที่ประมาณ33ปอนด์ที่ด้านหน้าด้านหลัง185 65 R15 ไซส์เท่ากันเลยก็เติมที่30ปอนด์นะครับหน้าหลังนะครับก็ เติม ได้นะครับผมเดิมเขาเรียกว่าไงนะเติมไม่เท่ากันได้นะ ส่วนถ้าเกิดมีการขนของมากหน่อยด้านหลังอาจจะเพิ่มได้ถึง44ปอนด์เลยนะครับผมอันนี้ที่ไซส์185 65 R15 นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้เปิดดูคู่มือประจำรถก็มาดูตรงนี้ได้นะ ก็ลองดูแล้วกันนะครับผม ถ้าเกิดเราเติมลมยางมากเกินไปนะครับมันจะมีส่งผลอะไรบ้างนะก็อย่างแรกเลยก็คือยางแข็งนะครับ2นะครับยางจะสัมผัสกับพื้นถนนน้อยลงนะครับ3ครับดอกยางจะสึกหรอเร็วกว่าปกติ4ครับยางจะยึดเกาะถนนลดลงนะครับผมนี่คือถ้าเกิดเราเติมลมยางมากเกินไปนะ ส่วนถ้าเกิดเราเติมลมยางน้อยเกินไปนะครับจะส่งผลอะไรบ้างนะครับ1เลยนะครับจะทำให้ดอกยางไม่เรียบนะ2ครับดอกยางหรือแก้มยางจะสึกหรอเร็วกว่าปกตินะครับ3ครับขณะที่วิ่งนะครับจะเกิดความร้อนในยางสูงเกินไปนะครับ4ครับ เสี่ยงต่อยางระเบิด5ครับล้อแม็กคด6ครับ กินน้ำมันมากเกินไป เห็นไหมครับผม การเติมลมยางมากเกินไปหรือน้อยเกินไป ส่งผลอะไรต่อ ยางของเราบ้างนะครับ ผมว่านะ จากที่ผมสรุปไปเมื่อสักครู่นะ เติมมากกว่าที่สเปคกำหนดหน่อยอ่ะได้ไม่เป็นไร พยายามอย่าเติมให้น้อยกว่าที่สเปคกำหนดดีที่สุดครับ ผมฟันธงแบบนี้เลยดีกว่านะเกิดสมมุติว่าโอเค อย่างเมื่อกี้ที่ผมบอกไปนะว่า ล้อหน้า 30 ปอนด์ล้อหลัง 33 ปอนด์อ่ะ ก็ควรจะอยู่ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดบางทีเราไปเติมเองหรืออะไรเองเงี้ย มันอาจจะไม่เป๊ะๆอะไรกันจะสักขนาดนั้นนะครับผมแบบ ตัววัดแต่ละที่อาจจะไม่เท่ากันนะ เราอาจจะเติมแต่พยายามจะเติมมากหน่อยกันหน้าจะเป็น 31 ก็ได้ 32 ก็ได้หลังก็ 34 35 อะไรประมาณนี้ ได้หมดไม่เป็นไรครับผมพยายามอย่าเติมน้อยกว่าปกติดีกว่าดีที่สุดนะครับผมโอเค ส่วนอย่างเรื่อง คนที่ไปเปลี่ยนล้อแม็กขนาดใหญ่ใส่ล้อกว้างๆล้อใหญ่ๆยางดึงๆเนี่ย บางคนเนี่ยใส่ ลมยางเนี่ยกันเข้าไปถึง 40-50 ปอนด์เลยก็มีนะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปเรื่องข้อเสียของการที่ว่าถ้าเกิดเราเติมยางลมน้อยเกินไปนะ มันจะทำให้ล้อมันคดได้แม็กมันคดได้นู่นนี่นั่นยางมันซึมลมมันซึมออกมาอะไรประมาณนี้นะครับผมอย่างที่บอกไปเรื่องของการแบบเปลี่ยนล้อแล้วเติมลมยางเท่าไหร่ยังไงเนี่ยบางทีมันแบบ ค่อนข้างจะละเอียดอ่อนอยู่เหมือนกันสำหรับบางคนนะครับผมอันนี้ก็ลองชั่งใจดูนะครับ โอเค ก็ไม่ต้องสรุปกันแล้วเนาะเพราะว่าเมื่อกี้ก็ถือว่าพูดมาทั้งหมดเนี่ยก็เป็นการสรุปหมดทั้งหมดแล้วนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเหมือนเดิมครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับสวัสดีครับ